พิมพ์ไพ่ตองที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับถือได้ว่าเป็นพระอยู่ในกลุ่มสายวัง เป็นฝีมือของช่างวังหลวงนะครับที่มีการตกแต่งและก็มีการจัดสร้างออกแบบได้อย่างสวยงามและก็ลงตัวนะครับ เนื้อพระจะออกไปทางขาวงาช้าง เห็นไหมครับเห็นขาวๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่พระใหม่แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเนื้อพระจะออกไปทางเหี่ยว มีความแห้งนะครับ เนื้อจะออกไปทางเหี่ยวยุบย่นไม่ว่าจะเป็นเส้นสุมขององค์พระ ฐานและก็ทั่วทั้งองค์พระมีร่องรอยของการแตกปริ มีความเหี่ยวนะครับนี่คือกาลเวลา องค์พระทั่วทั้งองค์นะครับมีการ ร่องชาติและก็ปิดทองเอาไว้ทั่วทั้งองค์นะครับ ทองก็จะเป็นทองเก่าเห็นไหมครับทองจะออกไปทางสีส้ม เกิดจากสนิมทองนะครับเกิดจากกาลเวลา ซ้ายขวาขององค์พระก็จะมียันนะครับทำให้องค์พระดูเข้มขลังและก็มีมิติ พิมพ์ทรงก็จะมีความคมชัดนะครับ คมชัดลึก ด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันมีร่องรอยของการแตกปริ สังเกตได้ว่าชาติและก็ทองมีการหลุดล่อนและก็กระเทาะออกเป็นแผ่นๆนะครับ พระร้อยกว่าปีนะครับ ก็จะหลุดล่อนกระเทาะเป็นแผ่นๆแบบที่เห็นนะครับ ด้านหลังก็จะมีแผ่นทองนะครับ ติดอยู่ที่ด้านหลังขององค์พระ เป็นแผ่นทองและก็มีคำมงคลนะครับ พรสมเด็จโชคการเงิน สมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411ก็ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ทั่วทั้งองค์พระเห็นไหมครับเหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้ มีการ ร่องชาติแล้วก็ปิดทองทั่วทั้งองค์สวยงาม เลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมที่กล้องขยายสูง เมื่อดูผ่านกล้องขยายสูง เนื้อพระก็จะ ออกไปทางขาวงาช้างนะครับ เนื้อจะสวยซึ้ง มีร่องรอย ของความเก่านะครับมีการแตกปริที่พื้นผิวของ